ข่าวดี ธกสนัดโอนเงินเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่สอง สามสิบและสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเราอีกแล้วคนกระจายข่าววันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวมากระจายให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะแต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารดีๆนี้ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ เยียวยาเกษตรกรกลุ่มสอง ธกสนัดโอนเงิน ห้าพัน วันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เช็คด่วนค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม กลุ่มที่สองโผล่ข้อความอยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบสิทธิ์ ธกสรับปากจ่ายแน่วันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หากไม่ได้ให้ไปอุทธรณ์แปดหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน เสาร์และอาทิตย์นะคะ ที่สำนักงานเกษตร โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกร ตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงเดินหน้าทยอยโอนเงินให้เกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ล่าสุดในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส จะโอนเงินเยียวยาเกษตรกรให้แก่เกษตรกรกลุ่มที่สอง ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเกษตรกลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านราย เกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิเยียวยาได้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากระบบตรวจสอบสิทธิความซ้ำซ้อนเรียบร้อยแล้ว จะจ่ายในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ถ้าไม่ได้เงินให้อุทธรณ์ด่วนที่สำนักงานเกษตรอำเภอ จังหวัดนั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน ย้ำไปหลังวันที่ หก มิถุนายนไม่ได้ หมดสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาท สำนักงานเกษตรอำเภอไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ อย่างไรก็ตามเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา จะมีระบบตรวจทานซ้ำ ว่าผู้ที่ได้รับเงินโอนนั้น อยู่ในเกณฑ์รับเงินช่วยเหลือ ถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องจะต้องคืนเงินภายใน เก้าสิบ วัน ตามข้อตกลงในการลงทะเบียน และจะมีขั้นตอนตามกฎหมาย ขณะที่กลุ่มราชการประจำลูกจ้างในระบบราชการ รวมถึงข้าราชการบำนาญที่ประกอบอาชีพเกษตรกร เข้าข่ายเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ ภายใต้มาตรการเยียวยาเกษตรกร เนื่องจากได้รับค่าตอบแทนและสวัสดิการของภาครัฐอยู่แล้ว และหากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มข้าราชการดังกล่าวแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะประสานกรมบัญชีกลางในการพิจารณาดำเนินการหักเงิน ดังกล่าวจากค่าตอบแทนคืนที่กระทรวงการคลังต่อไป และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่สองนะคะ ที่ธกสนัดโอนเงิน ห้าพัน วันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเช็คสิทธิ์ด่วน เพราะทางธกสนั้นรับปากจ่ายแน่นอน ทางเราคนกระจายข่าวก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับเงินกันทั่วหน้า และหากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางเราคนกระจายข่าวจะนำมากระจายในโอกาสต่อไป และหากท่านชอบติดตามข่าวสารในทุกๆวันก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ